สิบ มาตรฐานแห่งความดีความชั่ว อะไรคือความดีอะไรคือความชั่ว เป็นปัญหาทางจริยศาสตร์ ซึ่งนักปราชญ์ทางนี้ได้ถกเถียงกันเป็นอันมาก และตกลงกันไม่ค่อยได้ เพราะมีขอบเขตกว้างขวางมาก อะไรคือคุณธรรม ก็เป็นปัญหาที่ตอบยากเช่นเดียวกัน นักปราชญ์ทั้งหลาย แม้เป็นถึงศาสดาผู้ตั้งศาสนาที่มีคนนับถือทั่วโลก ก็ยังบัญญัติคุณธรรมไว้ไม่ตรงกัน ยิ่งหย่อนกว้างแคบกว่ากัน ความชั่วกับความผิดเป็นอันเดียวกันหรือไม่ ความดีกับความถูกต้องเป็นอย่างเดียวกันหรือต่างกัน หมายความว่าความถูกต้องอาจไม่เป็นความดีเสมอไปหรืออย่างไร นี่ก็เป็นปัญหาทางจริยศาสตร์เช่นเดียวกัน คนส่วนมากมักถือเอาความสุขความสมปรารถนาในชีวิตประจำวันเป็นมาตรฐานวัดความดี คือความดีต้องมีผลออกมาเป็นความสุข ความสมปรารถนา เป็นลาภยศสรรเสริญสุข ส่วนความชั่วต้องมีผลตรงกันข้าม แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่แน่เสมอไป ดังได้กล่าวไว้แล้วในตอนที่ว่าด้วยผลภายในผลภายนอก ที่ว่านี้หมายถึงผลของกรรมนั้นโดยตรง ในแง่ของพระพุทธเจ้าทรงให้แนวคิดไว้ว่า กรรมใดทำแล้วไม่เดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นดี บุคคลทำกรรมใดแล้วเดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นไม่ดี ตามแง่นี้เราจะมองเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า คนทำชั่วบางคนได้รับความสุขเพราะการทำชั่วนั้นในเบื้องต้น ถ้าเขาเพลิดเพลินในการทำชั่วนั้นต่อไปไม่รีบเลิกเสีย เขาจะต้องได้รับความทุกข์ในตอนปลาย ส่วนคนทำความดีบางคนได้รับความทุกข์ในเบื้องต้น แต่ถ้าเขามั่นอยู่ในความดีนั้นต่อไป ไม่ยอมเลิกทำความดี เขาย่อมจะได้รับความสุขในเบื้องปลาย ตรงกับข้อความที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อกรรมชั่วยังไม่ให้ผล คนชั่วอาจเห็นกรรมชั่วเป็นกรรมดี แต่เมื่อกรรมชั่วให้ผล เขาย่อมเห็นกรรมชั่วว่าเป็นกรรมชั่ว ส่วนคนดีอาจเห็นกรรมดีเป็นกรรมชั่ว เมื่อกรรมดียังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดกรรมดีให้ผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีเป็นกรรมดี โดยนัยยะดังกล่าวนี้ ถ้ามองกรรมและผลของกรรมในสายสั้น อาจทำความไขว้เขวบ้างในบางเรื่อง แต่ถ้ามองในสายยาวจะเห็นถูกต้องทุกเรื่องไป ความเป็นไปในชีวิตคนเป็นปฏิกิริยาแห่งกรรมของเขาทั้งสิ้น ถ้ามองในสายสั้นก็จะยังไม่เห็น แต่ถ้าเรามองเหตุผลสายยาวก็จะเห็น ทฤษฎีเรื่องการเกิดใหม่อันเป็นเหตุผลของกรรมในสายยาวจึงต้องควบคู่กันไปกับเรื่องกฎแห่งกรรมแยกจากกันไม่ได้ เพราะถ้าแยกจากกันเมื่อไรบุคคลก็จะมองเห็นเหตุผลในเรื่องกรรมเพียงสายสั้นเท่านั้น สมมติว่าวันหนึ่งเป็นชาติหนึ่ง เหตุการณ์ในวันนี้อาจเกี่ยวโยงไปถึงเหตุการณ์ในอีกร้อยวันข้างหน้า เหตุการณ์เมื่อร้อยวันก่อนอาจเกี่ยวโยงมาถึงเหตุการณ์ในวันนี้ ในทำนองเดียวกัน เหตุการณ์เมื่อพันชาติมาแล้วอาจมาเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์ในชาตินี้ คนสามัญอาจงงแต่ท่านผู้ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนกับเรารู้ว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเราเรียนหนังสือมาอย่างไรเราจึงมามีความรู้อยู่อย่างวันนี้ ในเหตุผลสายสั้น คนขโมยเงินย่อมได้เงิน เงินมันไม่ได้ทักท้วงใครว่าถูกหรือผิดดีหรือชั่วถ้ามองกันเพียงวันเดียวอาจเห็นการขโมยเป็นทางดีเพราะได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยหาความสุขความสำราญได้ แต่ผลที่ตามมาอีกชั้นหนึ่งคือความเดือดร้อนใจของผู้ขโมยนั่นเอง ซึ่งจะต้องมีอยู่อย่างแน่ๆไม่ต้องสงสัย และถ้าเจ้าทรัพย์หรือตำรวจจับได้เขาต้องได้รับโทษตามกฎหมายอาจติดคุกหรือถูกประหารชีวิตบางทีในขณะที่เขาได้รับโทษนั้นเขากำลังประกอบกรรมดีบางอย่างอยู่ระยะเวลาห่างจากวันที่เขาขโมยถึงสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยวันหรือ สองถึงสาม ปีก็ได้ เก้าถึงสิบ ปีก็ได้ นี่คือตัวอย่างที่พอมองเห็นกันได้ อันหนึ่งความเกี่ยวข้องระหว่างบุคคลในทางดีหรือไม่ดีทางเกื้อหนุนหรือเบียดเบียน ตัวเขาเองนั่นแหละเป็นคนรู้เพราะความเกี่ยวข้องเหล่านั้นถูกเก็บรวบรวมไว้ในวิญญาณอันท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตราบเท่าที่กิเลสยังมีอยู่ เมื่อเจอกันเข้าในชาติใดชาติหนึ่งความรู้สึกของวิญญาณย่อมบอกให้เรารู้ว่าเคยเป็นมิตรเป็นศัตรูกันมาอย่างไร มาตรฐานเครื่องตัดสินกรรมดีกรรมชั่วอีกอย่างหนึ่งตามแง่ของพระพุทธเจ้าคือ กรรมใดทำแล้วทำให้กิเลสพอกพูนขึ้นกรรมนั้นเป็นกรรมชั่ว ส่วนกรรมใดทำแล้วเป็นไปเพื่อความขัดเกลากิเลสทำให้กิเลสเบาบางลงกรรมนั้นเป็นกรรมดี กล่าวให้ชัดอีกหน่อยหนึ่งว่า ทำอย่างใดพูดอย่างใดและคิดอย่างใดทำให้โลภโกรธหลงเพิ่มพูนขึ้นในสันดานหรือในจิตอันนั้นเป็นกรรมชั่ว ส่วนกรรมดีก็ตรงกันข้าม มาตรฐานนี้ค่อนข้างสูงหน่อยพ้นจากสำนึกของคนสามัญ กล่าวคือคนทั่วไปไม่ค่อยนึกในแง่นี้ เมื่อเอาลักษณะตัดสินธรรมวินัยแปดประการมาพิจารณาก็จะยิ่งเห็นชัดขึ้นว่า มาตรฐานแห่งความดีของพระพุทธองค์นั้นอยู่ที่การลดโลภโกรธหลงยิ่งลดได้มากเท่าใดยิ่งดีมากเท่านั้น ลดได้หมดเกลี้ยงก็ดีถึงที่สุด ทรงแสดงลักษณะตัดสินธรรมวินัยแปดประการแก่พระนางมหาประชาบดีภิกษุณีไว้ดังนี้ ธรรมใดเป็นไปเพื่อหนึ่งความกำหนัดหรือสราคะ สองการประกอบตนอยู่ในทุกข์หรือสังโยคะ สามสะสมกิเลสหรืออาจยะ สี่ความมักใหญ่อยากใหญ่หรือมหิจฉตา ห้าความไม่สันโดษหรืออสันตุทิตา หกความคลุกคลีด้วยหมู่คณะหรือสังคณิกา เจ็ดความเกียจคร้านหรือโกสัชชะ แปดความเลี้ยงยากหรือทุพพรตา ทั้งแปดนี้พึงทราบเถิดว่าไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดา ส่วนธรรมใดเป็นไปเพื่อหนึ่งความคลายกำหนัดหรือวิราคะ สองการไม่ประกอบตนไว้ในกองกิเลสหรือวิสังโยคะ สามการไม่สะสมกองกิเลสหรืออปัจจยะ สี่ความปรารถนาน้อยหรืออปิจฉตา ห้าความสันโดษหรือสันตุทิตา หกการไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะหรืออสังคณิกา เจ็ดความไม่เกียจคร้านคือความเพียรติดต่อสม่ำเสมอหรือวิริยารัมภะ แปดความเลี้ยงง่ายหรือสุภรตา พึงทราบเถิดว่าทั้งแปดนี้เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นคำสอนของพระศาสดา เมื่อเอาลักษณะทั้งแปดประการนี้มาตัดสินว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรควรเว้นอะไรควรทำแล้ว จะเห็นว่ามาตรฐานแห่งกรรมดีของพระพุทธองค์นั้นอยู่ในระดับสูง และเป็นการแน่นอนว่าความดีเช่นนี้ย่อมมีจุดจบในตัวเองคือไม่ใช่ความดีเพื่อลาภยศชื่อเสียงหรือเพื่อจุดมุ่งหมายอื่นแต่เป็นความดีเพื่อความดี ความดีเพื่อพ้นจากความวนเวียนในสังสารวัฏ เพราะถือว่าการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนั้น แม้จะเกิดดีเพียงไรก็ยังเจืออยู่ด้วยทุกข์ ต่างกันแต่เพียงรูปแบบของความทุกข์เท่านั้น แต่ในเนื้อหาแล้วเป็นความทุกข์เหมือนกัน เช่นชาวนาก็ทุกข์อย่างชาวนา พ่อค้าข้าราชการพระมหากษัตริย์พระสงฆ์ล้วนแต่ต้องทุกข์ในรูปแบบของตนของตน ในความหมายอย่างสูงที่ว่าความดีเพื่อความดีนี้ทำให้เราเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นซึ่งพระพุทธภาษิตที่ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง การทำดีคือการกระทำที่ประกอบด้วยคุณธรรมเช่นเมตตากรุณาความเสียสละความเอื้อเฟื้อเป็นต้น สิ่งที่เขาจะได้รับอย่างแน่นอนคือคุณธรรมที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขาทำ นั่นคือการได้ดี ใจของเขาย่อมสูงขึ้นสะอาดสว่างขึ้นตามสัดส่วนแห่งคุณธรรมที่เพิ่มขึ้น เสียงสรรเสริญก็ไม่ใช่เครื่องวัดความดีที่แน่นอนเสมอไป ในหมู่โจรย่อมสรรเสริญโจรที่เก่งกล้า อันธพาลที่สามารถคุมอันธพาลด้วยกันได้ย่อมได้รับเสียงสรรเสริญจากกลุ่มอันธพาลด้วยกัน บัณฑิตย่อมได้รับเสียงสรรเสริญจากหมู่บัณฑิต แต่ได้รับเสียงติเตียนจากหมู่คนพาล ด้วยเหตุนี้เมื่อได้รับสรรเสริญจึงต้องพิจารณาดูก่อนว่าใครเป็นผู้สรรเสริญ ถ้าบัณฑิตสรรเสริญก็เชื่อได้ว่าเสียงสรรเสริญนั้นมาจากคุณธรรมหรือการทำความดี การทำชั่วคือการกระทำที่ไร้คุณธรรม ที่ว่าได้ชั่วก็เพราะมีนิสัยชั่วเกิดขึ้นในจิต ถ้าทำบ่อยๆนิสัยชั่วก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆจนเกาะแน่นเป็นลักษณะนิสัยของผู้นั้นยากที่จะแก้ไขได้ เหมือนดินพอกหางหมูความชั่วหรือนิสัยชั่วที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆนั้นย่อมชักนำเขาไปในทางที่ชั่ว ในที่สุดเขาก็จะพบกับหายนะอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เพราะวิบากชั่วซึ่งแฝงอยู่ในจิตของเขานั่นเอง จะคอยกระซิบกระตุ้นเตือนให้บุคคลผู้นั้นคิดพูดกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันจะนำไปสู่ผลร้ายคือทำให้เขาตัดสินใจผิดก้าวผิด เมื่อถึงคราวที่กรรมจะให้ผลเพราะวิบากแก่กล้าสุกรอบแล้วนั้น แม้คนมีปัญญาก็อับปัญญาซึ่งท่านเปรียบว่า นกแร้งมีสายตาไกลสามารถมองเห็นซากศพได้เป็นร้อยร้อยโยชน์ แต่พอถึงคราวเคราะห์คือถึงคราวกรรมจะให้ผลบ่วงอยู่ใกล้ก็จะมองไม่เห็นเดินเข้าไปติดบ่วงจนได้ ตรงกันข้ามถ้าถึงคราวกรรมดีจะให้ผล วิบากแห่งกรรมซึ่งสั่งสมอยู่ในจิต ย่อมบันดาลให้เขาทำพูดคิดไปในทางที่ถูกอันจะนำไปสู่ผลดีอันนั้น พิจารณาในแง่นี้แล้วควรเว้นกรรมชั่วสั่งสมแต่กรรมดีเพื่อจะได้มีวิบากอันดีอยู่ในจิต นี่คือการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ย้ำอีกทีว่า คนประพฤติกระทำอย่างใดย่อมได้ความเป็นอย่างนั้นขึ้นในตน เช่นหัดเป็นโจรเป็นนักเลงย่อมได้ความเป็นโจรเป็นนักเลงขึ้นในตน หัดเป็นคนดีในทางไหนย่อมได้ความเป็นดีในทางนั้นขึ้นในตน ด้วยเหตุนี้ คนที่มีความปรารถนาจะเป็นอย่างใด แล้วเริ่มหัดประพฤติกระทำอยู่เสมอๆ เขาย่อมได้เป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เร็วหรือช้า สุดแล้วแต่คุณสมบัตินั้นจะสุกรอบหรือแก่กล้าเมื่อใด นี่คือคำอธิบายพระพุทธภาษิตที่ว่า บุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ย่อมต้องรับมรดกแห่งกรรมนั้น